กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับเกม Samurai Master วันนี้เราจะมา เติมเงินกันนะจ๊ะผมจะเติมเอาแค่ถึง 2,000 ทอง ผมจะเอาตัวแรก ผมต้องการเอาตัวแรกมาแลกปีกแดงนะครับ เพราะว่า ผมมีของเก่าอยู่ประมาณ30 ชิ้น ผมจะแลกปีกไอ้ตัวนี้ ลอกม้วนเทพอัศนีเนี่ย เพราะว่าถ้าผมแลกอันนี้ปุ๊บ มันจะเปิดคุณสมบัติ ปีก เปิดสมุดภาพด้วย แล้วก็ผมจะเอาปีกแดงอ่ะ เอามาใส่ของ ไอ้โมเสกไม่ใช่โมเสกเนี่ยป้องกันพูดง่ายว่าต้องการปีกแดงอะแต่ปีกแดงจริงๆถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นนะแต่ถ้าเก็บอีกนิดนึงอ่ะมันก็ จะได้ของดีเนี่ย แต่คือ ขอเอาวันนี้ก่อนดีกว่าให้มันครบไปทีละอัน เพราะเก็บอีกหน่อยเดียวผมก็จะได้องค์เมียวแดงอะองค์เมียวทอง แต่ขอเอาวันนี้ก่อน นะเดี๋ยวเราจะ เติมเป็นแพ็กเกจรายเดือนนะเชีย เราขอเติมรถแรกก่อน ธนาคาร นี่อันนี้ อันนี้ รอก่อน ล็อตแรกไปแล้ว1ชุด เหลือล็อต2อันนี้มันเปลี่ยนเว็บเติมใหม่ก็ มันก็ไม่งงหรอก ก็ได้อยู่ แต่ก็เลือกให้ดีว่าเอา wallet หรือเอาธนาคาร แต่ธนาคารก็ดี wallet ก็ดี แต่ผมเติมใน wallet เอา โอเค เสร็จแล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ ลองเช็คดูอีกทีนึง ออกจากระบบเรียบร้อย เสร็จ ลูดทิ้ง มาเช็คได้ นี่เรียบร้อย จวกไว้ 2,400 ก็คลิปนี้ขอสัก 24 ไลค์นะครับ ตอนนี้พลังของผมอยู่ที่ 3,116 ล้าน2แสนนะ แต่พอถ้าเราเอาไปแลกปีกมานี่พลังน่าจะ กระโดดมาพอสมควร เราเอาลอกม้วนอัศนีก่อนเลยอันดับแรก กดแลกไปซื้อ เพราะว่าปีกไอ้ธงไทล่าผมมีแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้พลังมาเป็น 3,143 ล้านนะใช่ไหมแค่ได้ปีกมาแค่นี้พลังก็เพิ่มแล้ว เพราะว่ามันเปิดสมุดภาพ นี่ไง มันเปิดสมุดภาพได้ HP เพิ่มได้เด็กคู่เพิ่ม damage ลด damage ใน PVP ถือว่าโอเค เดี๋ยวเราเอาปีกแดงที่ได้มาเมื่อกี้เนี่ย เอามาใส่ ในตัวนี้ด้วยป้องกันด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็พลัง 3,143 ล้าน เราใส่ไปอีก ปรับบวกมาอีกเยอะพอสมควร ตอนนี้ 3,199 ล้าน6แสน เดี๋ยวเราเพิ่มอีกพลังอีกนิดนึง เพิ่มอีกนิดนึง เพิ่มอีกนิดนึงเราก็จะ 3,200 ละ ถือว่าเพิ่มเยอะพอสมควรนะแค่เนี้ย แล้วก็คุ้มด้วยเพราะว่าเราใส่เป็นแพ็กเกจรายเดือนเอา เราก็จะได้ โปรไปในตัวเพราะว่าเดือนหนึ่งผมเติมแค่ครั้งเดียวพอเติมเป็นของแพ็กเกจเอา สนับสนุนเกมไป เพิ่มพลังกันดีกว่า เพิ่มพลังกันดีกว่านะจ๊ะ 4ตัวนี้ 3,200 แล้ว 3,200 ของเก่า 3,116 ล้าน ไป บวกลบแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าพลังผมเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่กะปีกแดง 1 ปีกนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คตั๋วก่อนว่า ตั๋วผมเหลืออีกเท่าไหร่ ตั๋วเลยแค่2ตั๋วหมดแล้วก็เดี๋ยว ค่อยๆดองไปเรื่อยๆรอบหน้า ปีกแดงนี่ไม่เอาแล้วรอบหน้าน่าจะเป็นองค์เมียวแล้ว ถ้าไม่เอาองค์เมียวอาจจะเอาเก็บปีกทองเลยทีเดียว200ใบ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเอาองค์เมียวหรือจะเอาปีกก็ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะจ๊ะ คลิปนี้ขอเหมือนเดิม24ไลค์เพราะว่าเราจัดไป 2,400 ทองนะ แล้วก็หลายอยู่ เดี๋ยวมาหาทองกันดีกว่ากิจกรรมอะไรตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาเลย เดี๋ยวไปตีบอสก่อน บอสตอนนี้มันมา หาทอง เดี๋ยวโอ้โหไม่ได้200 100ไม่เอา200 200 600นี้ได้สวย เฮ้ย200เหลืออีก4อัน 4อันขอสวยๆ สวย3สวย อ๋อนี่เอามา100นึงว่ะ ขอ400สักอันหนึ่งวะ ไม่ออกว่ะ โอเค200ก็200โอเคเดี๋ยวมา ลงอันนี้อีกอันนี้ได้ทองอีก เลือกเอาตัวนี้ ไปตอนนี้ทองผมมีอยู่ 61,986 โอ้ร้อนไม่ได้เปิดพัดลม ย้ายห้องใหม่ไม่มีแอร์เลยห้องนี้ ก็อย่าลืมมาตีบอสกันด้วยนะจ๊ะมันน่าจะมีทุกวันศุกร์ ก็ได้ทองอยู่เยอะพอสมควรนะเมื่อกี้ได้เท่าไหร่วะ200กว่าหรือ400อสูรโอโรจิขั้น2ทำไมมันชื่อโอโรจิ มังกรมัน4หัวมังกรหรืองู เหมือนงูเลย โอโรจิงูอะ ไม่น่าจะมังกรผมว่าน่าจะเป็นงู ได้ทองอะไร300ด่านละ300 600ได้1,200ตี4ครั้ง ถือว่าเยอะอยู่ ดูดีเป็นไงเป็นไง ทดสอบ damage ได้ดีมากเลยตีโอโรจิ เข้าล้วนๆ อย่างเท่อะตัวนี้ผมชอบมาก อีกครั้งนึง ผมว่าตัวนี้ผมตีแรงสุดแล้วทาเคฟุรุแต่รอบนี้ตีไม่โดนแม่งติดหลบหลีก ต้องยัดแม่น ตีว่าวเดี๋ยวรอทาเคฟุรุอีกรอบหนึ่งว่าจะติดไหม จวกไปทีแรกตีว่าวไปแล้วนะเห็นว่าหลบหลีกวืดเลย ถึงก็วืด เดี๋ยวรออีกรอบ ไม่วืดแล้วไม่วืด อันนี้ได้314โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไม่ต้องขออภัยไว้ในหน้าที่นี้ด้วยนะจ๊ะก็อย่าลืมขอแค่24ไลค์พอไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ